สวัสดีครับผม ซี เอ็ม Chaiya วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ เป็นทุ่งนาสีเหลืองๆ ตรงนี้จะมีอยู่ ห้า ไร่ ห้า ตารางวา ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ สองล้านสองแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนให้ทันทีนะครับ และที่ผืนนี้ก็ติดน้ำแม่ฮ่าว น้ำไหลตลอดปี และล้อมรอบก็จะเป็นลำเหมืองล้อมรอบพื้นที่ของที่ดิน มีวิวภูเขาบรรยากาศดีๆนะครับ พื้นที่ก็ตรงด้านหน้าท่านเลย ตรงนี้จะเป็นน้ำแม่ฮ่าวนะครับ บรรยากาศดีมากเหมาะที่จะทำบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ หรือว่าซื้อเก็งกำไร ห่างไฟฟ้าเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ห่างถนนลาดยางนะครับ เพียง ห้าร้อย เมตร และพื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่ริมบ้านไร่ เพียง หนึ่งจุดห้า กม.นะครับ พื้นที่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ พื้นที่ก็เป็นท้องนาทั้งหมด ท้องนาทั้งหมดนะครับ บรรยากาศดีมาก ห่างตัวเมืองเชียงใหม่เพียง สามสิบแปด กิโลเมตร ด้านข้างก็จะติดพวกลำเหมืองของส่งน้ำรอบๆของพื้นที่ มีถนนสาธารณะเข้ามาถึงหน้าที่ดิน ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่นะครับ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนดินนะครับ รถก็มาถึงหน้าที่ดินได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนมากรอบๆข้างเคียงก็จะเป็นของคนต่างจังหวัดไปหมดแล้วนะครับ พื้นที่ ห้า ไร่ ห้า ตารางวา ต้องการขายยกแปลง สองล้านสองแสนบาท ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นน้ำแม่ฮ่าวนะครับ ตอนนี้ผมนะครับ ซี เอ็ม Chaiya กำลังเดินอยู่ในพื้นที่ของที่ดินที่จะขาย บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมาก วิวสวย บรรยากาศดีๆ และโฉนดนะครับ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดง พร้อมโอนได้ทันที เฉลี่ยแล้ว เฉลี่ยแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนนิดๆนะครับ ราคาก็ยังคุยกันได้นะครับ รอบๆข้างส่วนมากจะเป็นคนต่างจังหวัดมาปลูกบ้านเป็นบ้านพัก บ้านอยู่อาศัยนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ห่างตลาดสดสันป่ายางก็ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลแหล่งชุมชน สำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็ สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ